Mushroom. หาด ดอกกำลังน่ารักจ้ะ โอ้ ขาหลุด โอ้ บ่ทันได้ถอนขาหลุดแล้ว โอ้ย คืองามแท้ ดอกบักใหญ่ ตูมตูม ให้เบิ่งขาทั้งพี่ ให้เบิ่งขา ดอกงามงาม บ่ตัดออกหลายดอกจ้ะ โอเคเลย โอ้ย ดอกกำลังงามเลยค่ะ อืม ขาแน่นดี ให้เบิ่งดอกข้างในเนาะ บ่มีแมงกินเลยเนาะ เมื่อคืนฝนมันตก แต่ว่ามันตกบ่แห้ง ดินมันก็เลย อ่า บ่ซุ่ม ดอกกำลังตุมุ โอ้ ตุหัด แสงอาจสิส่องเนาะพ่อเนาะค่ะเนาะ โอ้ยนี่ ดอกกำลังงามเลย มาเด้อค่ะ ผู้ใดคันไม้คันมือ ตัดขาเห็ด มาตัดขาเห็ดนำกัน แสงส่อง โอ้โห เบิ่งเด้อเด้อพี่น้อง อันนี้ก็ดอกเห็ดเด้อจ้ะ พี่สิตัดขาจั่งซี้เอา เพราะว่ามันแน่น โอ้โห คือแน่นแท้เนาะ อืม โอ้โทษค่ะ ตรงนี้สองดอกพี่น้อง ให้เบิ่งนี่ดอกหนึ่ง อยู่ใกล้ๆกันอีกดอกหนึ่งตุ้มๆ อันนี้ดอกหนึ่ง ดอกกำลังตุ่มๆ อืม สองดอก บุติปิ มักตัดขาเห็ดเนาะค่ะ มันคันไม้คันมือ อันนี้กำลังตุปูติปิ ดอกหนึ่งพี่น้อง อืม ขายาวแล้ว
Hele grote.
ย่า แต่ยังบ่ทันแก่นะจ้ะ ขายาวแล้วล่ะ เริ่มบานละ ใบหน้าเอาเด้ซื้อ
Yeah, already some old.
ดอกนี้คือดอกใหญ่แท้ บานแล้วมั้ง ขา ขายังแข็งอยู่เนาะ โอ้ยเฒ่าแล้ว เอ้า คิดแต่
Bye bye. You're too old for us.
So mooi hè. Kijk. Heel mooi. โอ้ย เมื่อคืนนี่ว่าฝนตก มื้อนี้มา นึกว่ามันสิอั่นออกหลาย Zo mooi. โอ้ เป็นตา โอ้โอ้ขายัง ขายังแข็งอยู่เนาะจ้ะ ขายังแข็งอยู่ แต่ว่าดอกเริ่มบาน คือบานไวแท้น้อข้างในยังงามอยู่เนาะค่ะเนาะ ต้องเอาออกหลายดอกมันบ่แมงมันไต่ทางแท้น่ะโอ้ so big อือหือ ขายางยาว เอาจั่งใดล่ะป๊าดพู้นน่ะ ขายางยาวเลยเนาะจ้ะบ่แมงดอกแต่ว่าขาเหลือง เดี๋ยวไปล้างเอาขี้ดิน มันคือมาเกิดอยู่ผู้เดียวเนาะบ่มีหมู่บ่เนาะหมู่ไปไสเนาะงามคัก เอาละค่ะ คลิปนี้พี่ไพแว่กะสิเอาไว้แค่นี้เนาะค่ะพอหอมปากหอมคอพอได้แกงอยู่เนาะจ้าเนาะกะสิรอให้ฝนมาใหม่พุ่นละพี่ไพแว่กะจังสิแวะเวียนมาเก็บอีกเทื่อหนึ่งขอบคุณที่ติดตามและรับชมเด้อจ้าหวัดดีค่ะ